เอาละครับผมกล่าวสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับกลับมาเจอกับผมก่อนเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับ Fortuner 2.8V 4 Wheel นะครับโฉมปี 2018 ใครกำลังอยากได้ Fortuner โฉมปี 18 4 Wheel คันนี้มาแล้วครับผม เอาละครับผมแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ Fortuner 2.8 4 Wheel กันแล้วนะครับผมรุ่นนี้นะครับเป็นตัวเกียร์ 4 ที่ขับเป็นขับ 2 ได้นะครับปรับเป็นขับ 2 ขับ 4 ได้หมดเลยนะครับจะมีตัวลูกบิดให้อยู่นะครับ High 4 Low 4 รุ่นนี้ก็เลือกใช้งานได้นะครับเพราะว่าปกติ Fortuner ที่เป็นรุ่น standard หรือว่ารุ่นมาตรฐานเนี่ยที่ไม่ใช่พวก Legender หรือว่าตัว TRD เนี่ยนะครับ2.8 อย่างเรามีน้อยมากเลยนะ 2.8 เราเป็น 4 Wheel ด้วยเนี่ยเรามีจอดอยู่แค่คัน 2 คันเองซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่คันเดียวแล้วแล้วก็มีคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งมาวันนี้เลยก่อนพยนต์ก็เลยรีบมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันเลยนะครับผมเพื่อที่ได้ว่าใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับโฉมนี้อยู่ก็จะได้จับได้จองเป็นเจ้าของกันนะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูออปชันนะครับต่างๆของตัว Fortuner โฉมนี้กันนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นโฉมไม่ได้ใช้ตั้งแต่ปี 16 แล้วนะครับผมก็เขาก็ปรับออปชันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมรุ่นนี้เป็นตัว 2.8 4 wheel ตัวกระจังหน้าต่างๆก็เหมือนกับตัวปกติทั่วไปนะครับก็เป็นตัวไฟหน้า bi-beam LED projector นะครับเป็นตัว bi-beam ครับเขา bi-beam ของ Toyota เนี่ยก็คือว่าเป็นไฟหน้านะครับที่เป็นโปรเจคเตอร์สูงต่ำในหลอดเดียวกันนะครับไม่ต้องมีหลอดแยกนะครับผมก็คือหลอดเดียวเนี่ยเป็นไฟสูงไฟต่ำทีเดียวได้ในอันเดียวเลยนะครับพร้อมกับตัวไฟ daytime ที่เป็น LED 5 ดวงด้านบนนะครับคิ้วของเขาต่างๆก็เป็นคิ้วโครเมียมเนี่ยครับ กระจกโทษทีครับที่เป็นตัวไฟหน้าเนี่ยคิ้วก็เป็นตัวโครเมียมไล่ยาวไปถึงกระจังหน้าเลยครับกระจังหน้าก็เป็นโครเมียมอยู่แล้วนะครับไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกรู้สึกว่าจะเป็น LED แล้วด้วยนะครับผม ใช่ไหมใช่ด้วยนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกก็มีคิ้วที่เป็นคิ้วโครเมียมมาให้แบบนี้นะครับกระจังหน้าก็เป็นสีโครเมียมตัดดำนะครับแบบนี้เลยสวยงามนะครับผมนี่มุมกว้างก็จะเห็นหน้าตาเป็นเต็มของเขาแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นสีดำ Attitude Black นะครับผมดำดูดุดันเลยนะครับผม ดูด้านข้างกันบ้างนะครับตัวนี้ก็ตามสไตล์ของ Fortuner อยู่แล้วก็จะมีคิ้วนะครับที่จะเป็นตัวคิ้วซุ้มล้อเล็กๆอย่างนี้นะครับมีมาให้นะครับส่วนตัวล้อแม็กนะครับรุ่นนี้จะเป็นแม็กขอบ 18 นะครับเป็นดิสทั้ง 4 ล้อนะครับผมไม่ใช่หน้าดิสหลังดำนะครับรุ่นนี้เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับผมนี่พาไล่ดูเลย นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับผมนี่ก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วออปชันของตัว Fortuner นะครับผมมาดูหลังกันบ้างดีกว่านะครับตัวนี้เป็น Fortuner 2.8 4 wheel ปกติเนี่ยมันจะมีตัวโลโก้ที่เป็น Sigma 4 แปะอยู่ด้วยนะครับแต่ว่านี้เหมือนจะหลุดไปเหลือสักอย่างนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาติดให้ใหม่นะครับผมแล้วก็ตัวด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวโลโก้ Fortuner โครเมียมอยู่แล้วนะครับกล้องมองหลังก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับผม ฝาท้ายรุ่นนี้เปิดปิดไฟฟ้านะครับนี่ รุ่นนี้เปิดเบรกไฟฟ้านะครับ จะไม่ใช่แบบเป็นเปิดปกติแล้วก็กดปุ๊บเดียวนะครับ ก็เปิดได้เลยนะครับ ด้านหลังเปิดมาก็จะเห็นแบบนี้เลย กว้างขวางนะครับลักษณะก็เป็นเบาะเนี่ยจะเป็นโทนน้ำตาลอ่อนนะ ถ้าเกิดเป็นตัว 2.8 4 wheel เนี่ย เบาะเขาจะไม่เหมือนกับตัว 2.4 นะครับผม 2.4 เบาะจะเป็นน้ำตาลเข้มนะครับ อันนี้ก็คือมันจะแตกต่างกันตรงสีเบาะด้วยนะครับ ก็เป็นจุดสังเกตนะครับ ด้านหลังก็พื้นที่ใช้สอยนะครับ ครบถ้วนเลยประมาณนี้นะครับ แอร์3แถวเหมือนเดิมนะครับ แถวหน้าแถวกลางแล้วก็ตัวแถวหลังมีมาให้นะครับ เบาะพับเก็บแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยผมเพิ่งมาดูรถเมื่อกี้นี่เองนะครับ พอดูปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าภายในคันนี้ค่อนข้างจะละเอียดมากเนียบเลยนะครับเนี่ยช่องเก็บของมีอุปกรณ์ให้ครบถ้วนนะครับ พูดถึงเรื่องเบาะเนี่ยผมเห็นแล้วว่าเบาะเนี่ยค่อนข้างจะเนียบนะครับ ไม่ช้ำไม่อะไรเลยนะครับ ไม่มีรอยย่นหรือว่ารอยเลอะเทอะอะไรเลยนะครับอันนี้เบาะต้องบอกว่าเกือบ 100%เลยนะครับ สภาพนะครับเนี่ยคิ้วโครเมียมของเขาก็ไล่รอบคันเลยนะครับ ตามสไตล์ของ Fortuner นะครับผมเบาะรองมือจับก็เป็นโครเมียมทั้ง 4 บานอยู่แล้วนะครับ ที่ตรงด้านหน้านะครับมีตัว Smart Entry นะครับสามารถกดเปิดปิดรถได้นะครับ โดยไม่ต้องใช้รีโมทนะครับ เพียงแค่พกเอาไว้นะครับในระยะ 0.7 เมตรนะครับผมสามารถที่จะกดเปิดรถปิดรถล็อกรถเนี่ยตรงนี้ได้เลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งตัว Fortuner เนี่ยที่รีโมทก็สามารถกดค้างไว้เพื่อเปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับผมภายในเปิดเข้ามานะครับคิ้วก็จะเป็นโทนเบจแบบนี้เลย นะครับนี่สวยงามดูหรูหรานะครับผมเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับเป็น push start นะครับผมนี่แผงคอนโซลต่างก็ประมาณนี้เลยนะครับ ครบถ้วนครับเนี่ยข้างในมีพรมเข้ารูปให้รอบคันเลยนะครับผมอย่างเนี่ยเบาะยังดูกริบมากเลยนะครับสภาพแบบยังเนียนไม่มีรอยเลอะเทอะอะไรเลยนะครับผมเนี่ยรถเพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เลยนะครับออปชั่นข้างในนี้ก็มาครบถ้วนเลยนะครับผมตัว 2.8 ก็มาพร้อมกับตัว Cruise Control อยู่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว Cruise Control อยู่นี่นี่ Cruise Control นะครับแล้วก็ตัวเกียร์ Paddle Shift นะครับบวกลบนะครับสับเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผม multifunction นะครับแบ่งชัดเจนฝั่งซ้ายควบคุมหน้าจอนะครับ ฝั่งขวาใช้ควบคุมหน้าจอแสดงผลอยู่ตรงกลางนะครับผมนี่ก็ปรับแยกให้ชัดเจนใช้ง่ายนะครับผมไฟหน้ารุ่นนี้ก็เป็นไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับผมไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องมานั่งบิดเองให้เสียเวลานะครับ ไฟหน้าเนี่ยกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวเขาติดขึ้นมาเองนะครับกลางวันก็เดี๋ยวเขาก็จะตัดเป็นไฟ daytime นะครับให้เราเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับแผงคอนโซลกลางนะครับพามาดูต่อนะครับ ตัวนี้ก็มี Drive Mode มาให้นะฮะ Eco Mode Power Mode นะครับ แล้วก็ตัว ดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับ เพื่อช่วยการประหยัดน้ำมันก็มีมาให้นะครับผมรุ่นนี้ถ้าเราไม่ใช้กดปิดได้นะครับ แล้วก็ตัวนี่traction control ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองนะครับผมแผงคอนโซลตรงกลางบ้างนะครับไล่ล่างขึ้นไปข้างบนบ้างนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวบิดในการปรับเกียร์ 4นะครับผมก็เป็นขับ2นะครับหรือว่าเป็นขับ 4 ก็ได้นะครับ หรือว่าต้องการใช้ low 4เลยก็กดลงไป1ครั้ง แล้วก็บิดมาที่เกียร์ 4ที่เป็น low 4ได้เลยนะครับ แต่ว่าตำแหน่งในการบิดจาก H4 มา low 4เนี่ย แนะนำว่าให้ควรจอดรถก่อนที่จะปรับนะครับผมถ้าเกิดว่าขับ อยู่ๆแล้วมาปรับเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องตัวเฟืองนะครับ ตัวเฟืองท้ายได้นะครับผมแนะนำว่าถ้าจะปรับไปเป็น low four จริงๆเนี่ยให้จอดรถให้สนิทก่อนเข้าเกียร์ N นะครับผมแล้วก็กดลงไปหนึ่งครั้งแล้วก็บิดขวาได้เลยนะครับถ้าเราไม่กดเนี่ยมันจะบิดไม่ได้มันจะล็อกไว้นะครับเนี่ยบิดแค่ซ้ายอย่างเดียวนะครับผมนี่ในส่วนของตัวเกียร์ 4นะครับแล้วก็รุ่นนี้รถที่เป็น 4 wheel เขาก็จะมีตัว DAC มาให้ ตัวนี้ก็คือเป็นระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับ อย่างเช่นว่ารถเราจอดคาเดอยู่ตรงกับทางชันอะไรเงี้ย ถ้าเราปล่อยเบรกเนี่ยรถมันจะไม่ไหลนะครับ รถมันจะมีการหน่วงเบรกอะไรเอาไว้ให้เรานะครับ เพื่อป้องกันอันตรายจากการใช้งานที่เป็นทางชันนะครับผมขึ้นมาต่อเลยเนี่ยรุ่นนี้มาเพราะแอร์ออโต้แล้วนะครับผม ปรับได้ออโต้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เปิดปิดออโต้นะหมายถึงว่าปรับอุณหภูมิออโต้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้หน้าจอนี่เริ่มเลยนะครับผม เป็นหน้าจอแท้โตโยต้า หน้าจอตัวนี้นะครับ จุดเด่นนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูใกล้ๆนะครับผม นี่จุดเด่นตัวนี้ก็คือว่ามี Navigator มาให้ในตัวนะครับสองเลยก็คือระบบเสียงคันนี้นะครับ จะเป็น Dolby Audio ทั้งหมดเลยนะครับ เสียงนี่กระหึ่มลืมล่ำแน่นอนนะครับ ฟังเพลงนี่โอ้โหยิ่งเปิดเพลงร็อกนี่หัวส่ายแน่นอนนะครับ ตัวนี้เครื่องเสียงชุดนี้ดีมากๆจริงๆครับตัวโฉมปี18คันนี้ผมชอบมากเลยนะครับผมแล้วก็คิ้วต่างๆของเขาเห็นไหมก็จะเป็นโทนเบสเหมือนกันเนี่ยซ้ายขวาก็จะเป็นโทนเบสแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็เนี่ยตรง cool box นะครับก็จะมีโลโก้ของ Fortuner นะครับมาให้ก็กดเปิดได้เลย นี่ก็เป็นช่องแช่ของแช่อะไรก็ว่าไปนะครับ ข้างล่างก็ช่องเก็บของปกตินะครับ แผงคอนโซลตรงกลางเนี่ยนะครับ จะเป็นลายไม้สีดำนะครับ เห็นไหมเป็นโทนลายไม้สีดำแบบนี้เลยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องเกียร์เกียร์ก็ตัวนี้เป็นเกียร์7 speed นะครับผมเกียร์ออโต้7 speed สามารถปรับเป็นเกียร์ manual ได้นะครับตบมาที่เกียร์ S เนี่ยบวกลบได้เลยนะครับ เราจะกระดกที่คันเกียร์ก็ได้ หรือว่าเราจะมาปรับเกียร์ที่ตรงพวงมาลัยนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เป็นระบบเดียวกันเลือกใช้งานได้เลยนะครับ ที่เหลือตรงกลางก็จะเป็นช่องเก็บแก้วอะไรปกติไม่มีอะไรนะครับผมก็จะเป็นภายในโดยรวมของตัว Fortuner คันนี้นะครับ ส่วนเลขไมล์เนี่ยคันนี้แสนถ้าผมเห็นแสนต้นๆหนึ่งนะ เดี๋ยวพาดูว่ามันจะขึ้นโชว์ไหมผมไม่ได้เอากุญแจมาด้วยนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับ แต่รู้สึกว่าเมื่อกี้ผมกดแล้วมันจะโชว์นะเลขไมล์ เดี๋ยวสักครู่นะมันต้องกดย้อนกลับไปได้อยู่นะครับผม ไม่ได้ช่างมันไม่เป็นไรนี่เอานี่ก็มีโอ้โหให้ลูกค้ารอตั้งนานนะครับ นี่มาดูใบนี้เลยดีกว่านะครับ เพิ่งมาใหม่ๆนะครับเนี่ย Toyota Fortuner 2.8V นะครับเป็น 4 wheel นะครับผมคันนี้ราคาตั้งขายเนี่ย110,000 บาทเอ้ยโทษทีครับ1,100,000 บาทกลมๆนะครับผม1,100,000 บาทนะครับโฉมปี 18 เลขไมล์เนี่ยแสนต้นๆนะครับ110,000กิโลนะครับผมคันนี้สวยงามนะครับรถเนี่ยเดิมๆเลยไม่เคยมีประวัติการชนหนักนะครับประวัติเสียหายอุบัติเหตุต่างๆจมน้ำไม่เคยมีนะครับผมคันนี้การันตีสวยเดิมแน่นอนนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อกรเพชรยนต์ได้เลยที่เบอร์โทร 0802522670 นะครับผมหรือว่าถ้าลูกค้าเนี่ยอยากจะเข้ามาดูรถจริงนะครับ ก็เข้ามาได้นะครับ จะอยู่ที่ ซอยเสรีไทยนะครับ 68 แยก 1 นะครับผมเป็นโชว์รูมมือ2เพชรยนต์นั่นเองนะครับก่อนเพชรยนต์ก็อยู่ที่นี่ทุกวันนะครับเข้ามาดูรถได้นะครับผมทีนี้พูดถึงตัวเครื่องยนต์บ้างดีกว่านะครับผมตัวเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะครับหรือว่าตามชื่อรุ่นก็คือ 2.8 นั่นเองนะครับเรื่องของกำลังนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับตัวเครื่องใหญ่ไปเลยค่ะนี้นะครับลุยเท่าไหร่ก็ไหวนะครับขึ้นเขาลงเขาบุกห้วยลุยป่าเนี่ยนะครับผมอันนี้พร้อมใช้งานแน่นอนครับแน่นอนนะครับผมระบบความปลอดภัยครบถ้วนครับ ABS AB นะครับตัวเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกมีให้ครบถ้วนนะครับ VSC มีให้ครบถ้วนอยู่แล้วนะครับผมหากสนใจนะคันนี้จะอยู่ที่ 1,100,000 บาทกลมๆนะครับก็ หากได้รูปภาพเพิ่มเติมหรือว่า detail ที่มากกว่านี้นะครับก็ สามารถที่จะ add ไลน์กรเพชรยนต์มาได้นะตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวกรเพชรยนต์ก็จะทำการส่งข้อมูลเพิ่มเติมอัปเดตไปให้ในไลน์นะครับผมวันนี้ก็ฝากคันนี้นะครับเอาไว้ให้คุณลูกค้าได้ดูกันด้วยนะครับเผื่อคนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับอันนี้คันนี้มีตอนนี้เหลือคันเดียวนะถ้าเป็นสีดำอีกคันนึงอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสีขาวมุกหรือเปล่านะครับที่เรามีอยู่นะครับผมต้องลองเช็คอีกทีนึงนะครับแต่ว่า 2.8 4 wheel เนี่ยเรามีน้อยส่วนใหญ่เรามี 2.4 กับ 2 นั่นเลยนะครับเยอะ <laughs> แล้วก็ 2.8 2 wheel เราก็ไม่มีนะมี 2.4 เยอะมากจริงๆนะครับอันนี้เข้ามาแล้วมีคันเดียวนะครับใครจะได้ไปก็ติดต่อมาดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับกอมยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่ในรุ่นต่อไปนะครับที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กอมยนต์ด้วยนะครับผมแล้วโอกาสหน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับ